ดูพิมพ์ทรงก่อนเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้พิมพ์หน้าพิมพ์หลังพิมพ์หน้าก็จะต้องแบบนี้พิมพ์หลัง ก็จะต้องแบบนี้อันนี้จะเป็นภปรพิมพ์เล็กนะครับด้านหลังนี่ครับตรงนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้าแบบนี้ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันนะครับพิมพ์หน้านะครับ แล้วก็ขนาดเหรียญก็เท่ากันนะครับแตกต่างแค่ภปรข้างหลังนะครับที่แยกพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ จากนั้น พิมพ์ได้แล้วนะครับพิมพ์ทรงได้แล้วเราก็มาดูตามจุดตำหนิรายละเอียดต่างๆความคมชัดนะครับนี่ แล้วเราส่องดูจะ พิมพ์หน้าชัดๆแบบนี้นะครับหลวงปู่แหวน นี่นะครับความคมชัดความสวยงาม ไล่ดูนะครับจุดตำหนิต่างๆฟอนต์หนังสือพื้นผิว นี่นะครับ อันนี้จะเป็น เนื้ออัปปาก้านะครับอัปปาก้าไม่ได้ชุบนะครับอัปปาก้าเขาเรียกอัปปาก้าเปลือย นี่นะครับ ความคมชัด ร่องรอยความตึง นะครับนี่ต้องคมชัดแบบนี้ นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ ด้านหลังแบบนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ภปรพิมพ์เล็กมีช่อดอกไม้แบบนี้นะครับ เราก็จะดูความคมชัดจุดตำหนิ ตามบล็อก ต่างๆนะครับนี่ คมชัดเจน อันนี้เขาเรียก เหรียญ นี่นะครับ เหรียญสร้างตึกพยาบาลนะครับจริงๆเขาจะเรียก เหรียญสร้างตึกพยาบาล แต่ส่วนมากแล้วจะเรียกเหรียญภปรนะครับเหรียญภปร ปี 2521 นะครับหลวงปู่แหวน นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับจะเห็นเป็นรอยๆเกิดจาก ตัวตัดนะครับไม่ใช่เกิดจากบล็อกนะครับนี่ รอยแบบนี้จะเกิดจากตัวตัด ที่เหยียบลงไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้าง เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดงอะไรตรงนี้ครับรวมๆกันแล้วสร้างจำนวนเยอะนะครับ เป็นแสนเหรียญเลยนะครับรุ่นนี้ ตัวตัดอาจจะมีหลายเบอร์ก็มีหลายตัวอยู่แล้วแหละครับสร้างเยอะขนาดนี้แต่ นะครับแต่ว่า ผลิตในช่วงเดียวกันนะครับผลิตในช่วงเดียวกันโรงงานเดียวกัน มันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับร่องรอยการตัดนี่นะครับลักษณะตัวตัด นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะตัวตัดของเหรียญภปรนะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้าเปื่อย ลักษณะตัวตัดจะแบบนี้นะครับนี่ สองเหรียญนี้ มีความคล้ายๆกันนะครับตัวตัดก็จะไม่เหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าอาจจะมีการแต่ง นะครับมีการแต่งตัวตัดเพราะว่าตัวตัดจะมีหลายตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญภปรนะครับ พิมพ์เล็กหลวงปู่แหวนสุจิณโณ